มาอีกแล้วครับเมนูที่คนรักอะโวคาโดห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมวันนี้เป็นเมนูชานมอะโวคาโดปั่นครับรสชาติเนี่ยหอมกลิ่นชาเข้ากับอะโวคาโดอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับเตรียมอะโวคาโดที่สุกนะครับจากนั้นนำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลงครับพี่บิ๊กใช้เนื้ออะโวคาโด500 กรัมนะครับจากนั้นก็นำมาปั่นได้เลยใส่น้ำแข็งลงไป1แก้วครับผมตามด้วยอะโวคาโดที่เราปอกไว้ใส่ลงไปเลยสูตรวันนี้นะครับพี่บิ๊กจะใช้น้ำวิตามินชานมวิตอเดย์ครับผมเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมของชานมเข้าไปนะครับใครจะดื่มเพียวๆก็ดื่มได้เช่นกันนะครับใส่ลงไปครึ่งขวดครับผมนำมาปั่นให้เนื้อเนียนได้เลยครับจากนั้นก็นำมาเทใส่แก้วที่เราเตรียมไว้ครับตกแต่งด้วยอะโวคาโดสไลด์ตามด้วยใบสะระแหน่นะครับอีกแก้วหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย
ก็จะได้แล้วนะครับน้ำอะโวคาโดปั่นของเรานะครับผมได้ทั้งคุณประโยชน์จากอะโวคาโดและวิตามินเต็มเปี่ยมครับอีกทั้งยังหอมกลิ่นชานมไต้หวันเข้ากับอะโวคาโดมากๆเลยครับ
ใครที่รักสุขภาพนะครับห้ามพลาดสูตรนี้เป็นอันเด็ดขาดครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอยากให้พี่บิ๊กทำเมนูปั่นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมไปแล้วครับ